วัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เอ่อ สาวใช้ใสซื่อเจ้าชายวายร้ายกันนะครับ นี่มันอัปเดตใหม่มีระบบเอลมานะแทนปีกเอ้ย ปีกก็ยังมีอยู่นะ เนี่ยผมยังไม่ได้ปีกเลยนะ เพิ่งปลดล็อกมาวันนี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย นั่นนะครับ มาดูกันนะว่ามีอะไรใหม่มาบ้างก็มีเอลนะ ซึ่งผมได้อัปเกรดมันจะให้ไอ้ไอ้ นะฮะ แล้วก็น่าจะมีอะไรอย่างอื่นมาอีกนะ เดี๋ยวขอดู เออเท่าที่ผมเห็นมาก็น่าจะมีแค่เอลตัวเดียวนะ เดี๋ยว เยอะเฮ้ย แสนสามหรือเปล่า ผมรู้แสนสามเพราะว่าตัวนี้ เรา โอ้เราลบห้าหมื่น ชุดทองหมด โย่โหโห โหยอมรับตัวนี้โหดมาก โหดแบบมหาโหดแหละ อัปเกรดถึงได้ไหมเนี่ย เออไม่ได้เจ็ดพัน เออโหดมาก ต้องตีสักสองหมื่นเออเดี๋ยวเวลาป้องกันมันน้อยไปเปล่า เออจะบอก ว่า โอ้ my god เลยนะ นี่หาได้จากไหนเนี่ย ได้จากไหนวะโว้สี่แสนหรือสี่หมื่นวะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนครับผม เฮ้ย เห็นตอนนี้แล้วลำบากใจในการเลื่อนขา แล้วก็มาสู้ด่านนี้ก่อนเลยนะ ถ้าผมไม่ได้ตัวนี้มา ผมก็คงแต่ตัวนี้ตีแรงโคตรๆเลย ตัวนี้ดีสุดอะ หลังจากท่องคาถาสามวินาทีปล่อยเวอร์สายฟ้าแลบสร้างความเสียหายหกร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แก่ศัตรูขณะเดียวเลย ให้ตัวเองยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหกวินาทีอะไรวะเพิ่ม อะไรไม่รู้ ช่างมันแหละ ตอนนี้เราก็ไปเลยนะไปสู้นะ ผมก็ปรับเป็นโหมด auto คุณคุณจะเห็น ลูกใช่ไหมเดี๋ยวค่ะคือการสู้แบบ auto อันนี้คือไม่ auto อันนี้คือ auto นะ ผมต้องเล่นมานานๆเท่านั้นนะถึงจะมีตอนแรกผมนึกว่าไอคอนอะไรผมลองกดดูโอ้ ได้ไอคอนเล่นอัตโนมัตินี่เองนะฮะ แบตเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แบตแปดนะเพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้ อือ skill ของไอตัวเลื่อยก็โหดอยู่นะแต่ skill อะ skill ตัวเนี้ยบอกดูให้ดีๆดูให้เต็มตา โอ้สุดย เชิญจะเลื่อนรถเมื่อมาใช้ skill ตัวเองอะโหมันกากมากเลยไอตัว ก่อนถ้ามันใช้ skill มันจะหักเลือดตัวเองด้วย ผมไม่ชอบมาก ผมไม่ชอบ แต่ผมชอบความแรงของมัน แรงแบบอืมพันเดฟเลยเออสามแสนเอ้ยสามหมื่นบางทีก็เจ็ดหมื่น critical ประมาณแสนหนึ่งแต่สู้ตัวไอ้ไอ้บ้านนี้ไม่ได้นะผมกดอยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้ผมกดอยู่ข้างล่างคุณมองข้างล่างเลยไอ้ตัวเนี้ยโหดสุดโหดสุดในที่ดูเนี่ยเลือดแสนแต่มันทำไมเลือดลดเอ้ย skill ตัวนั้นกำลังไล่สองสามเจาะเจาะเจาะโอ้อะไรมีแต่ตัวหลบหลีกหักเลือดตัวเอง skill ตัวนี้ตีหมดทุกตัวเว้นไอ้พวกที่มันหลบหลีกก็คือตีไม่โดน เย้ชนะแล้วครับสักสิบสามนาทีอะไรกันนะ Let's go let's go ฮะได้แล้ววะ ได้อันใหญ่หรืออันเล็กเอออันนี้อะไรเนี่ยถุงเงินถุงนางหรือเปล่าไม่ใช่ อะไรวะ เก็บเพื่ออะไรวะเก็บสิบอันเหมือนกันไม่รู้ดิผมไม่รู้ผมคิดว่าด่านนี้น่าจะยากนะอะไรเนี่ยมีตัวเกาะทั้งสองตัวโอ้ my god เลยนะฮะจริงผมไม่ใช่ชื่อที่ชื่อ channel ผมอาจจะผมใช้ channel พี่ผมอะผมใช้ channel พี่ผมอะรอเล่นใช้ channel ผมอะผมไม่มี channel ของตัวเอง มีอยู่แต่เข้าไม่ได้กี่ครั้งก็เข้าไม่ได้ก็เลยเข้าของแม่มาลงคลิปซะเลยนะครับ skill ตัวเลื่อยฟอกชิงอย่างแรงอะสองครั้งเฮ้ยอย่าเพิ่งตายแล้วตัวนั้นจะเอาเพชรเฮ้ยเฮ้ยเออเออ skill ตัวนี้ต่อชิงชิงชิงตายหมดเฮ้ยยังไม่หมดเลยตัวหนึ่งมันหลบหลีกว่ะตายตายตายทำไมเลือดมันเยอะจังวะตัวนี้ฮิวดิเออฮิวชิงฮิวชิงฮิวเอาฮิวตีข่าวว่าฮิวสามครั้งอ๋อนี่ไงฮิวสามครั้ง skill ดิดิเจ้าชิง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 ได้เหรียญทองมาเพียบเลยได้มาสองร้อยนะโคตรเยอะเลย เย้เย้ผ่านด่านนี้แล้วสุดทางถ้ำเย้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 เดี๋ยวไม่เห็นตามมาเลยนั่นไงเราจะเห็นไอ้ตัวข้างบนที่มันเป็นผีเสื้อจะตามผมนั่นแหละสัตว์เลี้ยงผมเองนะแล้วก็จะไปใจอะ เมืองหลวงเรามาที่เมืองหลวงกันแล้วครับ ผู้ว่าเมืองหลวง ผมจะว่าเราตลอดเวลาเห็นเจ้ามือถืออาวุธพลังต่อสู้น่าจะไม่เลวสินะ อันแน่แน่นอนขี้เกียจ เฮ้ยนี่มันตัวที่เรามีนี่หว่าคอเด็ด ก็ไปสู้กันนะหรือเปล่าวะเออสู้สู้ ชิงด่านใหม่บทที่สิบเอ็ดสมบัติภูเขาไฟ ไหนหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ย มอนเตอร์ ก็ เออ อ๋อได้เพชรกันนะ ได้เพชรมาสิบอันนะ กี่นาทีแล้ววะหกนาทีแล้วนะอืม อันนี้ผมอยากรู้เออมันจะให้อันนี้มาด้วยไอ้ไข่บ้าบอหินดัดแปลง ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะอ๋อมันบอกว่า อ๋อไม่รู้นะมันเอามาทำเพื่อ โอเค สนาม battle ผมก็อยู่ที่ร้อยอันดับผมอยู่ที่ร้อยสิบอะ ที่จริงผมเคยอยู่อันดับสูงสุดก็แค่หกสิบอะ งั้นผม เฮ้ยตอนนี้น่าจะสู้ได้ สู้ได้อ๋อใส่เรียบ เฮ้ย เอาตัวนี้กัน ซาร่าไว้ตรงนี้ เอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ โอเคเนี่ย ทีมแบบนี้โหด สู้เลยไม่ใช่ตัวนั้นเหมือนเราด้วย โอ้สองตัวข้างหน้าเหมือนกันเลยนะประวัติศาสตร์อุ้ยไม่ใช่ตัวนั้นเหมือนเราด้วยอยู่ตรงที่เดิมเหมือนกันด้วย อู้จะโหดไปไหนตัวนั้นผมมันต้องโหดแน่ๆโหดกับผมบางทีจะโหดกับผมเลยด้วยซ้ำก็ได้ เออตาสองคนพร้อมกัน เฮ้ยใช้ skill นั้นอย่าพึ่ง อ๋อชิงชิงชิงยอปู ไม่ใช้ skill ไม่ใช้ เฮ้ย โดนเอือ มันใช้ skill ของมันเอือตัวสักตัว ตาล่าใช้ skill เฉือก ตรงนั้นเราจะจัดการตรงนั้นให้ได้ใช้ skill นี้ ไล่ไล่ไล่ เลยทุกจังหวะ ฮิว เอาผม เอื้อ โอ้ สู้ใหม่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  สู้ใหม่สู้ใหม่ แล้วเราก็ตั้งแสนสามแต่ไม่เราสู้แสนหนึ่งไม่ได้ อุ้ยไม่ยอมไม่ยอมเราสู้ต่อ เราจัดทีมตัวนี้ไว้ตรงนี้เนี่ย อันนี้ซาร่าตัวนั้นไว้ตรงนี้โอเคลองดู เราไม่มีเกาะ ใช้ skill ตัวเองตาย เอือโอ้เกือบตาย ตายไปแล้วนะเพราะโดนตัวบานาตี ตีตัวอู้ตีตรงนี้ทำไม เอ้ยไม่ ไม่แต่ที่เราต้องจัดการตัวตรงกลางข้างหลังให้ได้ก่อนเฮ้ยเรา skill ได้ skill เราแล้วจบ อืออืออือเออหิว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  อ้าไม่นะมาใช้ skill ตุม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  ว้าเยี่ยม เฮ้ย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  โดน เย้ชนะ อืมเป็นการลุ้น ได้รับมือสองพันสควอตนะ รู้สึกลุ้นมากมาก อัญญาราชาสีเทาให้ก็ได้วะ แหวนแมนเนมเหรอ แมนเนมเหรอ ลูกแหวน โอ้ บูชา โอ้โห สามดอบดอบ อ๋อดอบดอบ กี่ทีแล้ววะเออดูตรงไหนเอาอย่างตรงนี้ สิบเอ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวผมขอคลิป หลังจากตู้ครั้งนี้เสร็จกันแล้วกันนะครับ skill ตัวนี้ติด เยี่ยม ใช้ที่ไปเถอะ เอาละจากนี้ขอจบลงคลิปเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ ดูกด subscribe ด้วยนะ แล้วนี่ เนี่ย เดี๋ยวมันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับรักคอยรัก